จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นะคะทำให้มีมาตรการ Social Distancing ขึ้นมานะคะในการเว้นระยะห่างทางสังคมทำให้เราจะต้องนำแอปพลิเคชันมาใช้ในการที่จะประชุมติดตามงาน นัดหมายหรือว่าการแก้ปัญหาการทำงานต่างๆของเรานะคะของคลินิก 2 ซึ่งวิธีการนี้นะคะทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งประชุมกันในห้องประชุมนะคะ แต่เราสามารถประชุมกันผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้นะคะ โดยที่ทุกคนสามารถนั่งประจำอยู่ที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ก็ลดความเสี่ยงที่จะต้องมาเจอกันมาใกล้ชิดกัน เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อลงได้นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom กันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตั้งในมือถือก่อน โดยเข้าไปที่ Line โดยเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็search คำว่า Zoom นะคะ ZOOM นะคะ แล้วเราก็จะเจอคำว่า Zoom Cloud Meeting นะคะ แล้วเราก็เลือก แล้วก็ติดตั้งลงมือถือของเราได้เลยนะคะ พอเราได้ติดตั้งลงมือถือเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่ม Start Meeting ได้นะคะ แล้วก็กดที่ Join Meeting นะคะ แล้วเราก็ใส่ Meeting ID ลงไปนะคะ ตามที่ผู้กำหนดการประชุมหรือว่าหัวหน้างานส่ง Meeting ID มาให้นะคะ พอเราเลือก ใส่ Meeting ID เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะกดที่ Join Meeting นะคะ เพื่อเข้าสู่ห้องประชุม ในการประชุมในแต่ละครั้งนะคะ คราวนี้พอเราเข้ามาสู่ห้องประชุมแล้ว เรามาดูหน้าตาห้องประชุมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง พอเข้ามาสู่ในห้องประชุมแล้วอะค่ะ จะสังเกตว่าเดี๋ยวจะมีแถบด้านล่างขึ้นนะคะ ซึ่งแถบด้านล่างเนี้ยไอคอนแรกอะค่ะจะเป็นในเรื่องของเสียง เราจะดูว่าเสียงเราเสียงไมค์เราเข้าไหมเปิดไหมนะคะ ก็คลิกให้เป็นรูปไมโครโฟนซะนะคะ ถัดมาไอคอนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของวิดีโออะค่ะ เราสามารถเปิดกล้องวิดีโอ เปิดกล้องอะค่ะแล้วสามารถเห็นหน้ากันระหว่างประชุมได้นะคะ ส่วนไอคอนถัดมาจะเป็น คำว่าแชร์นะคะ แอปพลิเคชันนี้ดีตรงที่ตรงแชร์เนี่ยสามารถที่จะส่งภาพ ส่งเอกสาร ส่ง PowerPoint หรือว่าเราสามารถเปิดไวท์บอร์ดขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็เขียนหรือว่าจดการประชุม หรือว่าเราอาจจะมีการระดมสมองแล้วก็จดทุกท่าน ทุกคนในห้องประชุมก็สามารถเห็นข้อความที่เราเขียนลงไปบนไวท์บอร์ดนี้ได้ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้หลายรูปแบบ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนของผู้เข้าร่วมประชุม มีใครเข้าร่วมประชุมบ้างนะคะ เราสามารถเชิญโดยการ copy URL แล้วก็ไปส่งในแอปพลิเคชัน Line ได้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นถัดมาก็จะเป็น หน้าต่าง ฟังก์ชันการทำงานอื่นๆนะคะ แล้วก็สามารถ ไปดูเพิ่มเติมได้หรือว่าค้นหาวิธีการใช้งานเพิ่มเติมได้นะคะ คราวนี้พอเราประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราจะออกจากห้องประชุมแล้วจบการประชุมแล้วอะค่ะ เราก็จะดูที่มุมขวาด้านขวามุมขวาบนนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีคำว่า leave เราก็สามารถออกจากห้องประชุมโดยกด leave meeting ได้เลยนะคะ เราก็จะออกจากห้องประชุมแล้ว คราวนี้นะคะ หลังจากที่เราเป็นผู้เข้าร่วมประชุมแล้ว ถ้าเกิดเราจะต้องเป็นคนกำหนดการประชุม หรือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้างาน เราอาจจะต้องมี username นะคะ เพื่อที่จะ sign in เข้าไปในการที่จะกำหนดการประชุมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าหน้าตาที่เมื่อเรา sign in เข้ามาแล้ว หรือจะเป็นผู้กำหนดการประชุมแล้วหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นยังไงคะ อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาเห็นละหน้าตานี้พอเรา sign in เข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีตั้งแต่ new meeting ใช่ไหมคะ เวลาเราจะเริ่มประชุมอะค่ะ เราก็จะกด new meeting นะคะ พอกด new meeting เข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมี use personal meeting ID เราสามารถใช้ meeting ID อันนี้ค่ะ ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมก็ได้ หรือเราจะไปกด invite ก็ได้นะคะคันนี้ พอเรา เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกด start เริ่ม meeting ได้เลย แอปพลิเคชันนี้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงที่เราสามารถที่จะกำหนดการประชุมล่วงหน้าได้ด้วยนะคะ โดยที่เราสามารถที่จะกดที่ตรง schedule อะค่ะ เราเลือกที่ schedule เสร็จแล้วเราก็จะสามารถกำหนดว่าเราจะประชุมเรื่องอะไร วันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการที่จะมีใส่ password ในการเข้าร่วมประชุมก็สามารถปิดได้ และเรายังคงสามารถ add การประชุมแต่ละครั้งไว้ในปฏิทินได้เพื่อที่จะให้ระบบมันแจ้งเตือนว่าอ๋อเราใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องมาประชุม กันผ่านทาง Zoom นะผ่านทาง Zoom แล้วนะคะ เห็นไหมคะแอปพลิเคชันนี้ถือว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะคะ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่สามารถช่วยในการทำงานในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า สถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็ บางทีเราอาจจะต้อง อยู่ห่างกันหรือว่าเว้นระยะห่างกันบ้าง แต่ว่าการทำงานของเราก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการเว้นระยะห่างแต่อย่างใด ต้องบอกก่อนว่าแอปนี้ก็ดีตรงที่ สามารถที่จะประชุมร่วมกันได้หลาย ๆ คนนะแต่เนื่องจากเป็นแอปฟรีนะคะ ก็เลยทำให้เราประชุมครั้งหนึ่งได้ไม่เกิน 45 นาทีค่ะ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณหัวหน้ากลุ่มนะคะพี่เกษราของเรานี่เองนะคะ ที่นำเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาเพื่อใช้ในการทำงานนะคะ ให้งานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ ได้มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะคะพี่เกศสามารถติดตามงาน สามารถพูดคุยกันได้นะคะ โดยไม่ต้องที่จะมานั่งอยู่ในห้องประชุมเดียวกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานต่อไปไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ